สบายสบายไม่ต้องเกร็งขอให้มืออ่าอ่าอันนี้ใส่ถุงมือเลยครับ ฟังเสียงก็รู้แล้วออกหรือไม่ออกค่อยว่ากัน ครับถ้าเส้นขาดต้องตัดใหม่ครับเราไม่สามารถกรีดที่เดิมได้กรีดปุ๊บตรงนี้ก็เป็นขุย นะครับดังนั้นเรากรีดข้างๆกันเมื่อเราตัดใกล้ๆกันแบบนี้อันนี้ยังห่างอยู่นะครับถ้าตัดใกล้กว่านี้เราไม่สามารถบังคับได้ว่าเมื่อเราเคาะมันจะไปเส้นไหน บางทีมันไปเส้นนี้เดี๋ยวเลี้ยวไปนี้เราก็บังคับไม่ได้เคาะก่อนนะ ไม่เลี้ยวหรอกครับเคาะอันนี้นะ เบาๆนะครับตรงนี้ผมเทเบี่ยงตัวไป อย่าเพิ่งออกแรงนะ ไม่ได้เจ็บนิ้วโป้งใช่ไหม อันนี้นะนี่นิ้วโป้งนี้จะช่วยอันนี้กดลงอันนี้ดึงขึ้น เห็นไหมครับนิ้วโป้งนี้ นะครับต่อไปจะเป็นวิธีการตัดกระจกนะครับการตัดกระจกซึ่งการตัดกระจกนี่คือการทำให้กระจกแตกตามเส้นที่เรากำหนดนะครับโดยใช้สองสิ่งในการตัดนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกากเพชรเป็นขี้เพชรเนี่ยเป็นเพชรด้ามไม้ผมเรียกมันว่าเกียร์ธรรมดานะครับต้องใช้ฝีมือ นะครับส่วนตัวนี้เป็นทังสเตนนะครับเป็นคาร์บายเคลือบอยู่ในลูกล้อหรือลูกกลิ้งเล็กๆตัวนี้นะครับผมเรียกว่าเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ เวลาใช้ตัวนี้ตัดนะครับใส่น้ำมันเนี่ยต้องใช้น้ำมันตัดกระจกนะครับเป็นแบบนี้ลิตรหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทซื้อมาโชว์นะครับไม่ได้ใช้นะครับซื้อมาโชว์ ครับถ้าเราหาไม่ได้ให้ใช้น้ำมันก๊าซน้ำมันสนน้ำมันซักแห้งได้หมดเลยห้ามใช้ทินเนอร์แค่นั้นเองเวลาใส่น้ำมันถ้าเพชรไม่แพงอันนี้ร้อยกว่าบาทเองถ้าใส่ด้านนี้วาล์วไม่ดีน้ำมันจะไหลทิ้งเลยนะครับดังนั้นให้เราใส่น้ำมันด้านหน้ามันนะครับเปิดขึ้นมา เห็นไหมครับใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ปิด ถ้าพี่ซื้อเพชรแพงๆหน่อยเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งเนี่ย <coughs> ถ้าพี่ไม่กดน้ำมันไม่ออก เนี่ยมันมีวาล์วเห็นไหมครับมีช่วงชักเรากดปุ๊บน้ำมันจะไหลมาเลี้ยงตรงนี้นะครับแต่บางทีกดก็ไม่ออกเพราะอะไรครับมันเหมือนขวดนมกระป๋องนมถ้าเราไม่ปล่อยอากาศเข้าไปไล่ออกมันก็ไม่ออกดังนั้นเวลาตัดทุกครั้งก็เปิดลมเข้าตรงนี้นิดนึง นะครับลมออกนี้นะครับโอเคนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราตัดกระจกเราจะใช้ไม้ตัด คือเราตัดความตึงผิวมันเราเรียนในห้องเนี่ยมีความตึงผิวบางๆนิดเดียวเนี่ยเราตัดความตึงผิวมันเมื่อก่อนเราใช้ไม้ตัดกระจกเป็นหลังเต่าแบบนี้ มันจะมีมุมตรงนี้เก้าสิบองศา นะครับเพื่อบังคับเพชรให้ได้เก้าสิบองศานะครับเป็นไม้สักที่ราคาแพงปัจจุบันนี้มีน้อยคนที่ใช้นะครับเพราะมันแพงแล้วก็มันหายบ่อยให้ไปซื้อกรอบมุ้งบานเลื่อนมานะครับนี่คือกรอบมุ้งบานเลื่อนกรอบมุ้งบานเลื่อนจะมีด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่รีดมุ้งเนี่ยนะครับมันเป็นมุมเก้าสิบองศา ให้เราตัดสองเมตรห้าสิบ หนึ่งท่อนเอาไว้ที่ร้านเลยนานๆใช้ทีตัดกระจกเก้าสิบหกนิ้วแปดสิบสี่นิ้ว แล้วก็ตัดสองเมตรยี่สิบสักสองท่อนเอาไว้ที่รถไม่ต้องเอาลงเลย แล้วก็ไว้ที่ร้านไว้ตัดกระจกเจ็ดสองหกสิบอะไรก็ได้ถ้าเราไม้ตัดยาวๆมาตัดกระจกเล็กๆพวกนี้ยกทีก็เฉียดหน้าเพื่อนบางทีหล่นลงไปปุ๊บมุมนี้บุบ พอไปตัดกระจกใหญ่เสียหายอีกถูกไหมครับเพชรเหมือนกัน ถ้าสามารถแยกได้นะครับก็ตัดกระจกใหญ่ๆอะไรก็เก็บไว้อย่ามาตัดเล่นนะครับแล้วก็ตัดเล็กๆก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แยกไว้หลายๆอันเลยนะครับเพราะว่าบางทีตัดกระจกเล็กออกแต่ไปตัดกระจกใหญ่ปุ๊บมันเล่นกันเยอะก็ตัดไม่ออกนะครับงั้นพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเสียดายมากนะครับ เวลาเราตัดไม้ตัดกระจกตัวนี้นะครับให้เราติดกระดาษกาวย่นไปเพื่อที่เวลาวางตัดจะได้ไม่ดิ้นไม่ขยับนะครับ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ตรงที่เก้าสิบองศาหมายถึงว่าไม่ว่าจะใช้เกียร์ออโต้หรือใช้เกียร์ธรรมดาเนี่ยเพชรธรรมดาเนี่ยก็คือมุมขวาซ้ายต้องไม่ออกต้องบังคับได้เก้าสิบส่วนองศาขึ้นลงเนี่ยนะครับถ้าเป็นเพชรด้ามไม้ของใครของมัน ถ้าพี่ตัดออกองศาเท่านี้พี่ต้องตัดเท่านี้จะยาวสามเมตรก็ต้องตัดเท่านี้ห้ามบิดมือ ถูกไหมครับบิดมือองศาเปลี่ยนก็ไม่ออก นะครับส่วนใช้ลูกกลิ้งนะครับ อันนี้เก้าสิบองศาไม่ออกซ้ายไม่ออกขวาแต่เวลาตัดมาปุ๊บพี่มาแหงนมือนิดหน่อยอะไรก็ตามขอให้ลูกกลิ้งมันโดนผิวกระจกนะครับนั้นเวลาทำงานพวกนี้นะครับเทคนิคมันจะมีอยู่นิดเดียวเองว่าหนึ่ง เวลาตัดเสียงจะต้องเป็นเสียงกรีดนั้นถ้าใครเจียเหล็กทำอะไรอยู่ส่วนตัวผมจะไม่ชอบตัดกระจกเพราะเราฟังเสียงไม่ต่อเนื่องเส้นขาดต่อหรือเปล่า สองเส้นจะต้องเป็นเส้นเล็กๆไม่ใช่เส้นขูด ถูกไหมครับ เหมือนเราตัดกระดาษนะครับเราใช้คัตเตอร์ตัด พอกืด กืดคือไม่เข้านะครับมันขูดกระดาษเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูทั้งสองอย่างนะครับผม ครับนี้เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับใช้เพชรอันนี้ก่อน เวลาเขาตัดกระจกเขาจะเคาะเรียกครูบาอาจารย์เคยเห็นไหมครับเคยไปร้านกระจกไหมเคาะเรียกครูบาอาจารย์มาแล้วนะครับจริงๆไม่ใช่ยืมยืมไขควงสีส้มเหลือง นั่นแหละ บางทีเราซื้อเพชรมาเนี่ยนะครับตรงหัวเพชรเนี่ยเขาถูกล็อกมา ล็อกแน่นอย่างนี้เลย ดังนั้นเวลาตัดปุ๊บมือผมบิดนิดนึงก็หนีเห็นไหมครับบิดนิดนึงก็หนี เขาก็เลยเคาะให้มันดิ้นได้ถ้าเคาะแล้วยังดิ้นไม่ได้ต้องเอาไขควงมาคลายตรงนี้ เห็นไหมครับคลายออกนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาเราบิดมือมันจะได้ไม่ตามเห็นนะครับโอเค อ่าดูนะครับเห็นไหมครับเสียงเป็นเสียงกรีดเส้นเป็นเส้นเล็กๆถูกไหมครับใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัย นะครับเราเป็นมือใหม่ให้เราไปซื้อวาล์วมาไว้เคาะกระจกนะครับไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้มันวาล์วแล้วนะครับมันไม่ใช่วาล์วธรรมดา <laughs> ไปซื้อมาสักสามอันมันจะได้เป็นว้าวว้าวว้าว อ่าดูนะครับ จับกระจกไว้ด้วยเวลาเคาะนะครับถ้าเราไม่ไม่จับกระจกทีเผลอเคาะแรงแถวนี้ก็แตกครับเคาะเบาๆนิดเดียวให้ตรงเส้นเห็นไหมครับเนี่ยให้ตรงเส้นแป๊กเห็นไหมครับ วิ่งละ วิธีการหักกระจกทุกวิธีต้องการให้กระจกหักอย่างนี้หักยังไงก็แล้วแต่ให้กระจกมันหักอย่างนี้เคาะก็ต้องเคาะตรงข้ามนี่ผมจะบอกสักสองวิธีวิธีแรกเอานิ้วกลางสอดเข้าไปตรงเส้นพอดีเห็นไหมครับมือนี้เป็นอุ้ง ลงไปแล้วเอานิ้วกลางดึงกระจกขึ้นเอานิ้วนี้กดกระจกลง นะครับสำหรับกระจกไม่ใหญ่มากนะครับเห็นนะครับจุ๊บใช้กำลังนิดเดียวนิ้วโป้งช่วยกดด้วยก็ได้ นะครับนิดเดียวไม่ได้ออกแรงเยอะ เวลาตัดก็ถอดถุงมือข้างขวานี่ใช้ลูกกลิ้งผมไม่ได้ใส่น้ำมันผมจะกดแรงนิดนึง นะครับ ผมไม่ใช้วาล์วเคาะก็ได้ใช้นี่เคาะก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนท่าหักเป็นนั่งลง เอามือหักนี้หักเหมือนกัน หักเหมือนกัน ใช้กำลังนิดเดียว นะครับนิดเดียวไม่ได้ยาก อ่ะใครถนัดขวาเชิญก่อนเดี๋ยวผมจะแจกเพชรก่อนลืม